สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel 9 Tarot Payakon by kru.A นะคะ วันนี้เป็น special คลิปพิเศษสำหรับชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษค่ะ จะเป็นคำปรึกษาคำแนะนำดีๆนะคะ ให้กับปัญหาต่างๆที่ไพ่ได้ทำนายนะคะ จะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในดวงชะตาของชาวราศีเมษซึ่งเป็นปัญหาที่ฮอตฮิตนะคะ มักจะเกิดกันก็เช่น 1. ปัญหาเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของการงานนะคะ 2. ปัญหาเรื่องของสุขภาพ 3. ปัญหาในเรื่องของความรัก และ 4. ปัญหาในเรื่องของการเงินค่ะ ท่านไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องราวเหล่านี้นะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูคลิปนี้เพื่อมาขอรับไขข้อข้องใจไขปัญหาหาทางออกคำปรึกษาจากไพ่ทาโร่พลังงานแห่งจักรวาลกันค่ะ เอาละค่ะ จะขอไพ่ทาโร่นะคะได้ทำนายปัญหาเรื่องของการงาน ปัญหาสุขภาพ ปัญหาความรัก และปัญหาการเงินนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวราศีเมษ เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ปัญหาโดยรวมที่บางท่านบางคนอาจจะประสบอยู่กำลังเจออยู่กับปัญหาเหล่านี้นะคะ ขอไพ่ทาโร่ได้ทำนายลักษณะของปัญหาที่จะเกิดขึ้น และบอกวิธีการแก้ไขปัญหาวิธีการออกจากปัญหาและให้คำปรึกษานะคะ พร้อมกับขอไพ่ได้ส่งพลังงานดีๆนะคะ มาชี้แนะให้คำปรึกษากับชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนตุลาคม 2564 นี้ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมปัญหาแรกค่ะ ปัญหาเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษในเดือนตุลานี้จะมีบ้างไหม จะมีมาในลักษณะใดบ้าง พลังงานของไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ ไม่มีไพ่ดาบเลย โอ้ ประสบความสำเร็จ ถือได้ว่าไม่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องความขัดแย้ง ในเรื่องของการงานนะคะ ราศีเมษเป็นราศีแรกและเป็นราศีเดียวเลยที่พบว่าปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของการงานเนี่ยมีน้อยมากนะคะ ไม่มีเลยได้ไพ่ดีหมดเลยทั้ง4ใบนะคะ ไพ่โล่งไพ่สว่าง ดังนั้นการงานของชาวราศีเมษจะมีความราบรื่นนะคะ โดยส่วนใหญ่นะ พลังงานของชาวราศีเมษโดยส่วนใหญ่ในเรื่องของการงานไม่มีความขัดแย้งไม่มีปัญหาไม่มีความที่จะขุ่นข้องหมองใจหรือความขัดแย้งอุปสรรคในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการทำงาน มีความสำเร็จนะคะ มีความ เขาเรียกว่าความมั่นคง มีความสำเร็จ มีความมั่นคง มีความสุขในการงาน และมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ ในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาที่ปัญหาสุขภาพค่ะ ชาวเมษราศีเมษนะคะ จะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพ ในลักษณะใดบ้าง สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ปัญหาสุขภาพของชาวราศีเมษนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของโรคซึมเศร้าก็ได้ ความเครียด ความคิดมาก อาการเหนื่อย อาการอ่อนล้า ท้อแท้ สิ้นหวังนะคะ เป็นเรื่องของความเหงา ปัญหาในเรื่องของความคิด ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังในเรื่องของ เส้นเลือดในสมองนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์ ระวังในเรื่องของความซึมเศร้านะคะ อาจจะมีการเสียเงินเสียทองเพื่อไปตรวจเช็คนะคะบางทีแล้วอาจจะไม่เจออะไรเลยนะคะ มีเรื่องเสียเงินด้วย บางทีคุณรู้สึกว่าเหมือนไม่สบายอะแต่ไปตรวจแล้วก็ไม่มี หาโรคไม่เจอนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้มากกว่า แต่โรคร้ายแรงถึงขนาดว่าเลือดตกยางออกไม่มี การผ่าตัดไม่มี อุบัติเหตุไม่มีนะคะ ถือได้ว่าถ้าไม่วิตกจริตจนเกินไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อาจจะเครียดอาจจะแพนิคกับสภาวะโควิดก็เป็นไปได้เลยทำให้ชาวเมษเนี่ยมีความรู้สึกจิตตกนะคะ กังวลหรือซึมเศร้าได้นะคะ แล้วแอบจะมีการเสียเงินเสียทองไปเช็คไปตรวจแล้วไม่เจออะไรด้วยนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องปัญหาเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ ปัญหาในเรื่องของความรักของชาวเมษจะมีมาในลักษณะใดบ้าง พร้อมวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ สำหรับปัญหานะคะในเรื่องของความรักมีแค่ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง และสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ ชาวเมษคนไหนที่คู่ไหนที่ทะเลาะกันนะคะ จะมีการกลับมาคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ ถือได้ว่าไพ่ออกมาพลังงานค่อนข้างดีนะคะ มีความขัดแย้งเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ไม่ถึงขนาดว่าต้องเลิกลากันไปแยกจากกันไปนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าความรักของชาวราศีเมษมีปัญหาน้อยมาก ถ้าจะมีก็แค่ทะเลาะเบาะแว้งขัดอกขัดใจกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ไอ้ที่ทะเลาะกันแล้วขัดใจกันแล้วก็สามารถที่จะง้อกลับมาคืนดีกันได้อีกนะคะ มีความรักใคร่กันเป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องของปัญหาการเงินค่ะ ปัญหาการเงินของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษจะมีมาในรูปแบบใดบ้าง มีเรื่องเสียเงินนะคะ ชาวเมษ ถือได้ว่าเป็นปัญหา ที่ หนักกว่าอันอื่น เพราะอันอื่นไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ปัญหาของชาวเมษในเดือนตุลาคมนี้น่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน เรื่องของการเสียเงินเสียทองนะคะ อาจจะมีคนมายืมเงินนะคะ จะเสียเงินด้วยการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หรือไป เสียเงินโดยที่ตัวเองสงสารตัวเองก็เลยช่วยไปให้ไปใจอ่อนนะคะมีคนมายืมเงินนะคะจะเสียเงินในลักษณะแบบนี้ปัญหาการเงินส่วนปัญหาหนี้สินอะไรไม่ค่อยมีนะคะแล้วก็ ในเรื่องของปัญหาอีกด้านหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของสี่ดาบสี่ดาบก็คือปัญหาในเรื่องของ ไอ้สิ่งที่รอคอยมันไม่ได้นะคะปัญหาความล่าช้า นะคะการเงินที่หวังเอาไว้ล่าช้าไม่มานะคะ ลูกหนี้ที่บอกว่าจะเอาเงินมาคืนอาจจะยังไม่ให้นะคะยังคงผัดผ่อนไปก่อนนะคะยังคงมีการดีเลย์อยู่ดังนั้นเงินที่คุณหวังเอาไว้อาจจะมาช้านะคะสำหรับชาวเมษเนาะดังนั้นก็เตรียมวางแผนนะคะให้ดีๆในเรื่องของการใจอ่อนมีคนมายืมเงินนะคะก็เตรียมวางแผนหาวิธีการหาทางออกไว้ก่อนนะคะแล้วก็ไอ้ที่หวังไว้ว่าเงินที่หวังไว้จะได้นะคะเงินที่กู้เอาไว้หรือว่าเคยไปทำสัญญาอะไรไว้หรือว่าลูกหนี้เก่าจะมาคืนอาจจะไม่ได้คืนแต่ว่าคุณมีแผนที่จะต้องใช้เงินคุณมีภาระที่จะต้องใช้เงินอาจจะต้องหาทางอื่นช่องทางอื่นเอามาสำรองไว้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่นะคะว่าไพ่ต้องการบอกอะไรกับชาวเมษบ้าง ในเดือนตุลาคม 2564 นี้ไพ่ต้องการบอกอะไรให้กับชาวเมษบ้าง สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกนะคะในเรื่องของความใจร้อนเนาะชาวเมษนะคะในเดือนตุลาคมอาจจะมีเรื่องของความหงุดหงิดใจร้อนนะคะดังนั้นก็ต้องมีความหนักแน่นนะคะอย่าใจร้อนอย่าหงุดหงิดเพราะอาจจะทำให้เกิดการ ทะเลาะเบาะแว้งนะคะหรือว่าความขัดแย้งกันขึ้นมานะคะเอาล่ะในเรื่องของปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะคะอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องดูแลจะต้องรับผิดชอบคนในครอบครัวอาจจะไม่สบายนะคะอันนี้พูดถึงคนในครอบครัวนะคนในครอบครัวอาจจะไม่สบายเรื่องของภาระต่างๆที่เกิดขึ้นที่คุณจะต้องดูแลต้องรับผิดชอบคนในครอบครัวอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุนะคะซึ่งเป็นคนที่คุณจะต้องดูแลคนอยู่ในการปกครองของคุณดังนั้นคุณอาจจะต้อง ไปแก้ไขปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งหรืออุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวหรือว่าคนในครอบครัวไม่สบายนะคะก็อาจจะต้องไปดูแลจะต้องเสียเงินเสียทองนะคะที่จะต้องไปรักษาคนในครอบครัวนะคะจะเป็นลักษณะนี้ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ไพ่บอกว่าในเรื่องของการงานเนี่ยคุณสามารถที่จะบริหารจัดการงานได้เป็นอย่างดีการงานราบรื่นการงานคล่องตัวนะคะสามารถที่จะ control และเอาอยู่นะในเรื่องของการงานนะคะแต่ว่าอย่าใจร้อนอย่าวู่วามการตัดสินใจอย่าใจเร็วด่วนได้จะเสียการนะคะเงินทองที่หามาได้เก็บหอมรอมริบไว้บ้างนะคะมัธยัสถ์ประหยัดไว้บ้างอย่าใช้จ่ายเกินตัวอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่ะ เอาละค่ะก็ขอจบคำทำนายนะคะสำหรับคลิป special ในเรื่องของพลังงานบวกคำแนะนำดีๆและก็คำปรึกษาจากไพ่ทาโร่ในเรื่องของปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะกับชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคม 2564 นะคะก็ค่าครูนะคะวันนี้คลิปนี้มีค่าครูด้วยนะคะขอค่าครูเป็นการกดติดตามนะคะกดกระดิ่งหากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะหรือว่ากดกระดิ่งก็รบกวนนะคะกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นค่าครูให้กำลังใจกับ อาจารย์ด้วยนะคะที่มารับหน้าที่อ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกชี้ทางแนะแก้ปัญหาจากการอ่านหน้าไพ่สู่คุณนะคะวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะก็พบกันคลิปหน้าหวังว่าเราจะได้ติดตามกันและพบกันอีกในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ